โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Undergrow Fest ครั้งที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกัน เป็นงานที่รวบรวมดนตรี underground ใต้ดินเนาะ แล้วก็เครื่องดื่มแบบ free flow นะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า ตัวได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตัว ขายของที่ระลึก ข้างนอกจะเป็นผับบอร์ส่วนตรงนี้จะเป็นเวที เพิ่งเล่นไปวงหนึ่งเกียร์เวทีวงต่อไปกำลังจะขึ้นเนี่ยข้างนอกจะเป็นแถบบอร์ อันนี้เครื่องดื่มแบบ free flow เลยนะ อยากกินอะไรก็กดเอา สีได้สีได้ ไปฟังเพลงดีกว่าปะ นี่เป็นช่วงเบรกนะครับกำลังเปลี่ยนวงพักผ่อนกัน โอ้ วันนี้มันมากๆนะครับ ใครชอบงานแบบนี้ก็ติดตามเพจซิกบูเฮดได้นะครับผม เดี๋ยวต้องเรียกแกร็บกลับบ้านเมาไม่ขับนะครับผม โอเค คลิปหน้าเจอกัน